แต่งกิ่งต้นไม้นะคะ ลุงก็แต่งกิ่งต้นไม้นะคะ ให้น้องมา โยกขึ้นให้ บรรยากาศหน้าบ้านป้า เป็นภูเขา
เดินหน้าอีก อ๋อ
คือ
เดินหน้าอีกไปรถ ฮะ
เดี๋ยวไอ้นายมันหนาวนั่น
โอ้ยเขามาพุ่น เอาไหนมาแล้ว
บรรยากาศ <laughs> บรรยากาศหน้าบ้านนะคะหน้าบ้านป้า
เอาถึงกันนะแค่เอา เออ เฮ้ยว่ะ อ๋อ อ๋อ
นี่เป็นไงคะวิวภูเขา ลุงกำลังตัดแต่งกิ่งลงนะคะ ป้าก็ค่อยโบกรถให้เพิ่นนำอยู่ฝั่งนี้แล้วก็เลยถ่ายคลิปไปนำน่ะ เพราะว่าต้นไม้มันสูงนะคะเราต้องแต่งกิ่งออกมาไม่ให้มันเย้ยออกมาข้างนอก นี่หน้าบ้านป้านะคะ
เออเอาลงอีกแล้ว พอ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 เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เอ็งก่อน ไปแล้วนะ ไป เอาละพอ พอแล้ว
ก็จะบอกสัญญาณกันนะคะว่าพอหรือยังอะไรอย่างเงี้ย น้องเพื่อนก็เป็นขาประจำ คนในหมู่บ้านเนี่ยนะคะเขาก็จะติดตัวนี้เอาไว้ยกมันนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวยกมัน แล้วก็ถ้าเกิดเป็นตัวคีบอ้อยเขาจะติดอีกตัวหนึ่งเขาจะเอาตัวนั้นออก ก็จะเป็นตัวคีบอ้อย นี่ก็จะเป็นตัวยกมันนะคะ
พอละพอละ เดี๋ยวเราต้องเทกันนะ เอาละ เดี๋ยว
<laughs>
ถึงพ้นแล้วก็ไม่เอาเราจะลากไปก็ได้หรอก
ลงแล้ว ลุงมนนั่งนะคะ
เอาเข้าบ้านก็ได้เอาเป็น
เดี๋ยว
เอาแรงมาเอาขวดนึงนะ
เอ้าไม่ฝากไอ้นายขึ้นได้นี่แล้วล่ะ
ขอความลาก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ กินมันไง เอาอะไรลูก ใช่ใช่ ฮะ แลกเงินแบงค์20
เอาเหรียญบาท10 บาท
เอาไปทำไมคะลูก
ไปสร้างของ